สวัสดีค่ะ นี่คือรายการครูหญิงแบ่งปันค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปันเรื่องราวบนสาราธรรมอีกเช่นเคยค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของเยาวภา เธอ ถูกทำร้ายด้วยวาจาจากคนใกล้ตัวของเธอ เธอไม่สบายใจค่ะ แต่หลังจากที่เธอคุยกับพระอาจารย์แล้ว เธอได้รับคำแนะนำที่ทำให้เธอสบายใจขึ้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น มาฟังกันเลยค่ะ เยาวภา สาวร่างท้วมผิวคล้ำ แววตาของเธอดูหม่นหมอง เธอเอ่ยถามพระอาจารย์ว่า หนูอยู่ใกล้คนปากร้าย เขาชอบพูดแรงๆใส่ตัวหนู หนูอยากให้ใจสงบค่ะ หนูควรทำยังไงดีคะ เยาวภาถามพระอาจารย์ จากนั้นพระอาจารย์ก็ตอบด้วยน้ำเสียงที่มีเมตตาว่า ถ้าหนูสามารถเดินออกจากที่ตรงนั้นได้ก็เดินออกไปก่อนนะ ถ้าใจเรายังไม่แข็งแรงพอ ก็ไม่ควรอยู่ตรงนั้น แยกตัวออกไปก่อน พระอาจารย์ตอบเสียงเรียบ คนใจแข็งแรง เป็นยังไงคะ เยาวภาถามต่อ คนที่มีจิตใจแข็งแรง เขาจะเห็นทุกอย่างเป็นธรรมชาติ เขาจะไม่หวั่นไหว เพราะเขารู้เท่าทันในอวิชชา รู้เท่าทันในสิ่งสมมุติ เขาไม่หลงยึดในตัวกูของกู พระอาจารย์อธิบายต่อ เห็นก็สักแต่ว่าได้เห็น มันก็แค่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยิน ก็แค่ลมพ่นออกจากปาก มันเป็นธรรมชาติของเขา ฟังผ่านๆไปก็พอ ไม่ต้องแปลความ ไม่ต้องตีความ ไม่ต้องให้ค่า ไม่ต้องให้ความหมายอะไรเลยนะ ในเมื่อกิเลสของเขากำลังทำงาน เขากำลังสร้างบาป เขากำลังสร้างอกุศลกรรม เราก็ปล่อยเขาไป มันเป็นกรรมของเขา เราอย่าเผลอไปร่วมสร้างบาป สร้างอกุศลกรรมกับเขาก็แล้วกันนะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะ เรื่องราวของเยาวภาค่ะ ก็จะได้ข้อคิดว่า กรรมของเขาไม่ใช่กรรมของเรา เราอย่าเผลอไปสร้างกรรมร่วมกับเขาก็แล้วกัน ขอความสุข ขอความสงบ ขอความผ่อนคลาย และความสบายใจจงบังเกิดมีกับทุกๆท่านค่ะ ครูหญิงแบ่งปัน สวัสดีค่ะ